ลูกค้าครับครั้งหน้าผมเป็นพิธีกรแทนได้นะ
เฮ้ยแต่คุณเคยเป็นพิธีกรแบบพี่หนุ่มเนี่ย
โหงกระแปน
เอ้ยลอง
โอ้ย
ลองดูนะจะให้พี่หนุ่มดูนี่ต่อหน้าเลย
ลองดูลองดูดิ
คุณเคยดูคลิปด้วยใช่ไหม
ไม่เคย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโหนกระป๋องนะครับ วันนี้กระแสของเราในวันนี้ครับ ต้องมาจับว่าคุณนิกกี้นะฮะมีตัวบอเนี่ยคือยังไงอ่ะทนายแก้ววันนี้พร้อมนะ เดี๋ยวให้ข้อมูลเรียบร้อยเลยนะครับเฮ้ยทีมงานไอคนที่เม้นต์มาเนี่ยบล็อกเลยนะเดี๋ยวมึงบล็อกเลยเดี๋ยวกูฟ้องมึงแน่ นะเดี๋ยวฟ้องเลย นี่รายการกูนี่รายการกู
นี่
กูทำอะไรก็ได้
พี่หนุ่มจิบน้ำหน่อยพี่หนุ่ม
แม่งในหูก็พูดจัง
ด่าทีมงาน
เป๊ะเลยเป๊ะเลย
ทีมงาน
ภาพอะขึ้นมาเลยภาพอะขึ้นมาเลยเอออ่ะพี่แก้วพูดไป อยู่อยู่หงุดหงิดก็โยนพี่แก้ว
ขึ้นง่ายขึ้นง่าย
ขึ้นง่ายขึ้นง่ายขึ้นง่ายขอโทษนะพี่หนุ่ม
ใช่ทำรายการ
มีบ้างพี่
มีมันมีไอ้นายมีไอ้หมูเติ้ลทำรายการ
ไม่ใช่แล้วคือ
มีนิกกี้
ผมมันเป็นอย่างนี้เหรอ
เป็นอย่างนี้ ก็มึงก็หยิบมือถือมาเหมือนที่มึงคอยดูเนี่ยมึงหยิบมือปุ๊บก็เนี่ย
ฟัง
ฟัง
ฟังแปนทำเหมือน
อ่ะพี่
แปนทำเหมือน
ผมดู
ทำไมแปน
เนี่ยหลักฐานเนี่ยผมก็ไอผม
แคปมาเลยเหรอ
ผมก็ทำแบบตามพี่บทอ่ะมันไม่เหมือนตรงไหนอ่ะพี่ดู
ผมก็คุยได้ครับทีมงานมาติดต่อมาทีมงานมา
เฮ้ย
เปิดให้กล้องดูเนี่ย
ให้กล้องดูดิให้กล้องดู
ให้กล้องดู
อยากจะรู้จริงๆอะว่ามันทำกันได้ไหมแค่ผู้หญิงแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะไอ้เหี้ยนี่กูบล็อกเลยนะ
เหมือนโคตรอ่ะ
ขึ้นง่ายขึ้นเหรอไม่ขึ้นเหรอพี่ขึ้น
จริง
กูบอก
ขึ้น ผมก็ก๊อปพี่เป๊ะเหมือนกันนะ
โอ้ยไอ้เด็กพวกนี้นะ
จริง
เออ